ปฏิกิริยาของคนกลุ่มอื่นๆถือว่ารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรายการโอวิวพูดถึงปฏิกิริยาของคนในวงการแทบทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงคนงาน messenger นะครับกรรมกรแทบทุกกลุ่มที่แสดงออกต้องยอมรับว่าตอนนี้ปรากฏการณ์ใหม่คือคนในวงการบันเทิงไม่ว่าดารานักแสดงนักร้องออกมาถล่มพลเอกประยุทธ์ไม่มียั้งนะครับเมื่อวานนี้ได้พูดถึงรุ่นเดอะอย่างคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดหรือแม้กระทั่งรุ่นอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์รุ่นน้องวัดนวลนรดิศซึ่งขอใช้สิทธิ์ความเป็นศิษย์วัดนวลนรดิศถามประยุทธ์จันทร์โอชาว่าออกได้หรือยังนะครับประชาชนไม่เชื่อถือแล้วไปไหนก็มีแต่คนด่าไร้เสียงตอบจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาเนี่ยผมเองนะผมก็เป็นห่วงใย เห็นได้ว่าตั้งแต่เช้าวันเสาร์เนี่ยผมได้สั่งการ
นะครับที่มีต่อรุ่นน้องวัดนวลนรดิศอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั๊กสิริพรนะครับพูดเรื่องตรงใจคนไทยนะครับ
ทหารตำรวจ พลเรือน ลงปฏิบัติหน้าที่ได้เลย เพื่อป้องกันการ
เห็นคลิปคนตายเห็นคลิปคนติดเชื้อรอตรวจเชื้อร้องห่มร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดนะครับวันนี้คลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมว่าทุกคนเห็นแล้วสะเทือนใจคือคลิปของคุณไดไดอาน่าเนี่ยนะครับแกทำกลุ่ม
คลิปนี้เอาลง
เราต้องรอดเนี่ยเราต้องรอดทำกันหลายคนแต่ว่าคุณไดเนี่ยเป็นคนทำด้วยคนหลักด้วยเนี่ยรับทุกรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนทุกวันนะครับเรื่องของคุณไดนะครับเรื่องของคนวงการบันเทิงที่ออกมาพูดวันนี้เนี่ยนะครับคุณไดเนี่ยรับเรื่องทุกข์ของประชาชนทุกวันจนมีคลิปหนึ่งที่เห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆเพราะว่านั่งลงไปกับพื้นนั่งยองๆกับพื้นแล้วคนที่โทรมาเนี่ยคือคนที่ติดโควิดแล้วกำลังจะตายและคุณไดก็พยายามบอกว่าต้องทำยังไงค่อยๆหายใจทำยังไงที่จะไม่ตายนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคนนั้นไม่รอดนะครับแล้วคุณไดก็ทรุดตัวร้องไห้กันไปนะครับเรื่องกิจกรรมเราต้องรอดของคุณไดเนี่ยมีคนทำด้วยเยอะนะครับคนในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งที่ช่วยคุณไดทำเนี่ยคือคุณจ๊ะอาสยามเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็เป็นทีมทำเราต้องรอดตอนนี้โพสต์ Facebook บอกว่าทนทำต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าล่าสุดเจอคนตายคา inbox วันเดียวตาย6ศพ นะครับเจอคนตาย inbox วันเดียวตาย6ศพเพราะโควิดคุณจ๊ะบอกเจออย่างนี้ต่อไปทนไม่ไหวแล้วนะครับไม่กล้าทำงานแบบนี้ต่อไปอีกแล้วอาการหนักไม่มีเตียงอีกนี่มันชีวิตคนนะเว้ยเขาพูดกับรัฐบาลแบบนี้นี่มันชีวิตคนนะเว้ยประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วคุณจ๊ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอยากจะให้พลเอกประยุทธ์หาคนที่เขาเก่งเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหามาบ้างมันจะได้ดีกว่านี้นะครับแฟนเพจก็บอกเอ้ยปกติจ๊ะคุณไม่พูดเรื่องการเมืองเลยไม่ใช่หรือคุณจ๊ะบอกมันทนไม่ไหวแล้ววันนี้คนตายคา inbox 6ศพแล้วอะนะครับแล้วทำไมไม่ออกไปทำไมไม่กลับตัวกลับใจทำไมไม่ฟังคนที่เขาเก่งบ้างนี่คือกรณีคุณจ๊ะอาสยามนะครับคนในวงการบันเทิงวันนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ท่วมนะครับยกเว้นคนเดียวคือโจนูโวซึ่งออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังดีอยู่คนที่วิจารณ์พลเอกประยุทธ์เป็นคนถ่วงความเจริญกับประเทศนะครับถูกทุกคนในวงการรุมกระหน่ำรุ่นใหญ่อย่างคุณฮาร์ทก็ออกมาบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับไม่คุณฮาร์ทไม่ได้เลือกเข้ามานะครับแล้วจะบอกว่าคุณประยุทธ์เป็นกัปตันเรือเนี่ยประชาชนไม่ได้ยอมรับให้คุณประยุทธ์เป็นกัปตันเรือคุณฮาร์ทก็ตอบโต้คุณโจไปแบบนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่กว่าคุณฮาร์ทรุ่นใหญ่กว่าคุณโจคือคุณชมพูฟุตตี้นะครับคุณชมพูฟุตตี้เนี่ยปกติก็ไม่เคยแสดงความเห็นทางการเมืองเหมือนกันแต่คนในวงการบันเทิงรู้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ตัวท็อปนะครับอยู่ตั้งแต่ค่าย RS กามิกาเซ่เนี่ยชมพูฟุตตี้หรือว่าชื่อจริงสุทธิพงษ์วัฒนจังออกมาพูดแล้วว่าคนที่ทุกวันนี้ยังเชียร์พลเอกประยุทธ์ได้เนี่ยขอให้พูดความจริงนะครับขอให้ยอมรับความจริงกันนะครับ ขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าคุณยังมีหัวใจเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยสุทธิพงษ์วัฒนจังนะครับรุ่นเดอะของวงการบันเทิงที่สุดในยุคนี้แล้วหลังจากรุ่นอัศนีนี่คือรุ่น สุทธิพงษ์วัฒนจังแล้วเนี่ยบอกว่าถ้าคุณยังมีหัวใจเป็นมนุษย์หยุดแก้ตัวแทนนายกและคณะรัฐมนตรีเถิดครับปล่อยให้ประชาชนเขาได้ด่า
เจ้าที่อาสา กู้ภัยป่อเต็กตึ๊งนะครับ นำ ศพ ของหญิงชาวพม่าลง
มาช่วยกันด่ายิ่งดีความผิดพลาดนี้ใหญ่หลวงเกินกว่าจะมีคำอธิบายแล้วนี่คือชมพูฟุตตี้สุทธิพงษ์วัฒนจังนะครับซึ่งออกมาบอกว่าคนในวงการบันเทิงถ้าคุณยังอวยประยุทธ์อยู่คุณไม่เหลือความเป็นมนุษย์ต่อไปอีกแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โจนูโวหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับดารานักแสดงออกมาวิจารณ์รัฐบาลกันอย่างหนักหน่วงนะครับนอกจากจะเป็นรุ่นใหญ่อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือว่าจะเป็นรุ่นเดอะอย่างคุณฮาสุทธิพงศ์หรือว่าจะเป็นรุ่นอาวุโสอย่างชมพูฟุตตี้หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ
นะครับ
Big Ass มารุ่นเล็กหน่อย Slot Machine มา Tattoo Color มานะครับตั๊กสิริธรอยู่ยอดอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือดาราหรือกลุ่มนักแสดงซึ่งเคยเชียร์พลเอกประยุทธ์กลุ่มที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ตั้งฉายานะครับว่าเป็นดาราสลิมนะครับดาราที่เคยเป่านกหวีดเนี่ยหลายคนก็ออกมา call out มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วการออกมา
แต่เพลงนี้นะก็
call out เนี่ยมักจะถูกคนโจมตีกลับไปว่าถ้าพวกคุณไม่เป่านกหวีด
จะมาร้องเพลงกันนะเพราะว่าจริงๆก็เชื่อว่าการร้องเพลงมันเป็นการช่วยปลดปล่อยมากๆเลยนะก็
ไม่ยุให้มีการรัฐประหารปี 57ไม่เป็นกปปสนั้นพลเอกประยุทธ์ก็จะไม่เป็นนายก
โตแล้วนะอยากร้องก็ร้องนะก็ไม่มีดนตรีด้วยมีแค่เสียงตัวเอง
และไม่มีการรัฐประหารมาจนถึงบัดนี้นะครับตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้คุณหัตถยาเกษสังเนี่ยก็ออกมาบอกว่าการบริหารประเทศตอนนี้ล้มเหลวนะครับแล้วคนก็ด่าคุณหัตถยากลับไปว่าคุณเองนะครับเป็นภรรยาสรัญยูวงกระจ่างทำให้เกิดการรัฐประหารไม่ใช่หรือคุณหัตถยาก็บอกว่า
มาฟัง
คนไป ชุมนุมปี 57 ไม่ได้อยากให้พลเอกประยุทธ์มารัฐประหารทุกคนแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเห็นตรงกันว่าปัญหาของประเทศไทยคือประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศไม่ไหวต้องลาออกไปนะครับดังนั้นสัญญาณของดารานักแสดงที่เคยหนุนการรัฐประหารนั้นยิ่งนานยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อให้บางคนจะไปด่าคนกลุ่มนี้ว่าคุณเคยหนุนรัฐประหารแต่ว่าเมื่อเขากล้าแสดงออกเนี่ยก็แสดงถึงสปิริตแล้วว่าคนเริ่มตาสว่างมากขึ้นเมื่อเทียบกับ7ปีก่อนที่คนในวงการบันเทิงนั้นส่วนใหญ่สนับสนุนการรัฐประหารทั้งหมดบทบาทของดาราที่เคยหนุนการรัฐประหารหรือว่ากปปสนั้นตอนนี้กลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่ารุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงรุ่นสุทธิพงษ์วัฒนาจังชมพูพุตตี้นะครับคุณฮาร์ดนะครับหรือรุ่นกลางอย่างเช่น Big Ass นะครับรุ่นเล็กหน่อย BNK 48 ปันสิกรติยากรหรือน้องปันเนี่ยนะครับออกมาบอกเลยว่าสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้นะครับการรัฐประหารหรือใครก็ตามที่เคยพลาดหนุนรัฐประหารใครก็ตามที่เคยหนุนกปปส ใครที่เคยไม่สนใจการเมืองขอให้ออกมายอมรับความจริงขอให้ออกมาขอโทษและแก้ไขไม่ต้องกลัวคนจะด่าไม่ต้องกลัวคนจะไม่ให้ค่าเพราะเราไม่ควรจะได้รับมันอยู่แล้วเราทำให้7ปีที่สดใสของใครหลายๆคนต้องมาเจอกับเรื่องพวกนี้ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถจัดการได้สิ่งที่ควรเรียกร้องตอนนี้คือการที่ประชาชนทุกคนควรจะได้ฉีดวัคซีนที่ต้องการรวมทั้งทุกคนควรจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับนี่คือน้องปัน BNK48 นะครับออกมาบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วประเทศนี้มันเป็นแบบนี้แล้วก็บอกนะครับว่าแด่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ใหญ่ที่เคยเป็นผู้กล้าในการออกมาเป่านกหวีดหากพวกท่านมีเวลา ขอให้นะครับขอให้ทบทวนตัวเองขอให้อ่านนะครับขอให้คิดแล้วก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันในการกลับตัวนะครับกลับมาแสดงออกในแบบที่ประชาชนคาดหวังแล้วก็สร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงให้กับประเทศไทยนะครับนี่คือท่าทีของรุ่นเล็กนะครับอย่างเช่นปัน BNK นะครับเคยเป่านกหวีดตอนนี้ออกมายอมรับขอโทษแล้วก็เรียกร้องทุกคนออกมาช่วยกันอีกคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นคนในวงการบันเทิงซึ่งปี 57 มีบทบาทในการหนุนการเป่านกหวีดรัฐประหารมากคือคุณณัฐเทพหัสดินซึ่งเป็นครั้งที่2แล้วที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่าตัวเองคิดผิดไปตัวเองทำผิดไปที่เคยร่วมเป่านกหวีดเคยร่วมสนับสนุนขบวนการกปปสนะครับคือวันนี้เนี่ยมันมีการเสียชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับหลายคนรู้จักกันดีนะครับเป็นคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นคนที่คนในวงการค่อนข้างนับถือว่าเป็นคนที่มีอนาคตนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามแต่ว่าพูดแล้วคนที่อยู่ในวงการรู้ว่าหมายถึงใครเนี่ยนะครับเขาเสียชีวิตไปนะครับแล้วบังเอิญคนคนนั้นเนี่ยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็
ชื่อเล่นน่าจะเป็นคุณโอถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนกับคุณณัฐเทพหัสดินนะครับคุณณัฐเนี่ยวันก่อนออกมาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับอยากจะให้ลูกไปอยู่ประเทศอื่นไม่อยากให้อยู่ในประเทศซึ่งคนโกงปกครองบ้านปกครองเมืองซึ่งก็แรงอยู่แล้วเนี่ยวันนี้คุณณัฐออกมาบอกนะครับว่าฝากถึงคนไทยทุกคนเข้าใจว่าทุกคนโกรธแค้นอัดอั้นตันใจแต่ขอให้คนไทยอย่าทะเลาะกันเองมันมีคนบางกลุ่มได้ผลประโยชน์จากความแตกแยกของประชาชนในประเทศแล้วคุณณัฐยอมรับตรงๆนะครับว่าเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงผิดแต่ตอนนี้ตาสว่างแล้วณัฐเทพหัสดินยอมรับนะครับว่าเคยหลงผิดแต่ตอนนี้ตาสว่างแล้วตาสว่างว่าถ้ารู้ว่าอนาคตประเทศจะล้มเหลวขนาดนี้คงไม่เลือกสนับสนุนตั้งแต่แรกหรอกครับน่าจะหมายถึงการสนับสนุนกปปส.หรือว่าการรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ปี 2557 ดังนั้นณัฐบอกว่าทุกคนเคยเลือกผิดเคยมองผิดกันทั้งนั้นแต่ตอนนี้เราต้องปรองดองกันและกันหันมาเห็นใจและช่วยเหลือกันเองดีกว่าขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานทางการแพทย์ทั่วประเทศนะครับขอให้ทุกคนอยู่กันด้วยความปลอดภัยนี่ก็คืออีกคนที่เคยสนับสนุนการรัฐประหารสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วตอนนี้ยอมรับว่าตาสว่างแล้วเห็นแล้วว่าคนแบบพลเอกประยุทธ์นั้นบริหารประเทศต่อไปนั้นประเทศมีแต่ความหายนะเอารุ่นเล็กที่สุดอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับมีรุ่นปัน BNK ไปแล้วเนี่ยขออีกคนหนึ่งไม่เล็กเท่าปัน BNK นะครับก้าวจิรายุนะครับแฟน V Violet V ก็เป็นคนที่เปิดตัว call out แรงนะครับต่อเนื่องนะครับแล้วกลุ่ม V แสดงความเห็นเรื่องการเมืองนี่ดีทุกคนนะครับก้าวจิรายุก็เอามาบอกแล้วนะครับว่าพลเอกประยุทธ์บริหารผิดพลาดทำให้ทุกอย่างบานปลายประเทศอื่นเนี่ยเขาแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกถึงจะไม่รับเงินเดือนก็ไม่ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นหรอกครับถ้าเอาไม่อยู่ก็ควรให้โอกาสคนอื่นที่พร้อมเข้ามาทุกนาทีที่คุณยังอยู่ตรงนี้หมายถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
นะ ก็ แน่นอนแล้วครับต้องมีคนไม่
และคุณอยู่แบบแก้ไขอะไรไม่ได้ประชาชนที่เดือดร้อนด้านการเงินการงานอาชีพปากท้องไม่ได้รับการเยียวยาความปลอดภัยสุขภาพวัคซีน
สบายใจ หรือยังไม่พอใจนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราบริหารงาน ให้มันเป็นระบบให้ได้
มันไม่ต่างกับคุณกำลังฆ่าประชาชนทางอ้อมย้ำนะครับนักแสดงคนหนึ่งพูดกับผู้นำประเทศแบบนี้ว่ามันไม่ต่างกับการฆ่าประชาชนทางอ้อมถ้าคุณยังมีความรู้สึกอยู่บ้าง
นะเพราะไม่ ฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดปัญหา กัน ยุ่งเหยิงต่อไปอนาคตแต่รัฐบาลก็ต้อง
ทำไมทำเหมือนไม่รู้หรือถ้ารู้แล้วยังทำอยู่มันหมายความว่าอย่างไรนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องว่าพลเอกประยุทธ์ได้เวลาลาออกต่อไปออกทันทีนะครับดังนั้นนี่คือท่าทีล่าสุดของคนในประเทศไทยนะครับซึ่ง เป็นวันที่เป็นเหมือนกับฝันร้ายผู้ติดเชื้อทะลุเพดานคนตายท่วมคนไทยณวันนี้ยังต้องรอการตรวจเชื้ออยู่ริมถนนรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรเลยย้ำนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนั้นรุนแรงกว่าที่ท่านผู้ชมรู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นประเทศไทยนั้น under test คนที่ตายเพราะโควิดแต่ไม่ถูกบันทึกว่าตายเพราะโควิดตามบ้านมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกระทรวงสาธารณสุขเพิ่งมีการปรับมาตรการว่าจะมีการตรวจคนตายแล้วด้วยการสวอปคนตายเราจะรู้ว่าคนที่ตายคาบ้านเพราะโควิดซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยถูกตรวจมีมากขึ้นเท่าไหร่สำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดใกล้กรุงเทพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดทางเหนือของกรุงเทพอย่างปทุมธานีรายงานข่าวจากสื่อทุกแขนงตรงกันแล้วว่าตลาดใหญ่แห่งหนึ่งกำลังเป็น
อันนี้
คลัสเตอร์ใหญ่นะครับการตรวจเชื้อในตลาดดังกล่าวนั้นตอนนี้ต้องมีการยุติลงไปแล้ว
ถึงก็ต้องต่อคิว คนเยอะมาก อันนี้กำลังจะเดินไป
การควบคุมตลาดดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จการระบาดซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนายนนั้นทำให้ตลาดใหญ่ดังกล่าวกลายเป็นจุดส่งออกเชื้อโรค
สาวงามนะ ว่า กี่ร้อยคน คนเยอะมาก
ไปยังตลาดต่างๆทั่วประเทศไทยแล้วเราจะกำลังเผชิญการระบาดครั้งใหญ่อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเช่นเดียวกับโรงงานขนาดใหญ่อีกโรงงานหนึ่งแถวแถวเส้นนครนายกนะครับสื่อเริ่มพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่กล้าพูดชัดเจนเพราะว่าคุณเป็นธุรกิจใหญ่เขากลัวคุณฟ้องยัดข้อหาดำเนินคดีแต่รายงานว่าโรงงานทำอาหารซึ่งมีคนเกือบ 5,000 มีผู้ติดเชื้อท่วมและไม่ยอมปิดโรงงานนั้นกำลังเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในวงการสื่อและวงการสาธารณสุขในจังหวัดถึงความอึดอัดว่าปทุมธานีจะแตกเพราะความเห็นแก่ตัวของตลาดและโรงงานขนาดใหญ่ของคนดังเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
แม่ได้ยินหนูไหม เออแม่หายใจเข้าช้าๆลึก
บอกไปเลย มันเหนื่อย
ๆเหนื่อยโอเคไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรแม่จ๋าแม่หายใจเข้าลึกๆนะคะ นะโอเคช้าๆนะ แล้วก็หายใจออกค่ะ ออกช้าๆค่ะแม่ช้าๆหายใจเข้า หายใจออก ดีขึ้นไหมคะ56แล้วมันขึ้นมาแล้ว แม่ช้าๆค่ะแม่
แม่พี่ไม่ได้ลืมตานะ ลืมไม่ไหวอ่ะ
แม่ฟังหนูนะ หายใจเข้าลึกๆค่ะแม่
แม่พี่ไม่ได้ลืมตานะ
มันได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมแม่จ๋าแม่หายใจเข้าลึกๆนะแม่ แม่ฟังหนูนะทุกคนทำด้วยกันนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า